แมวเหมียวมีพัสดุมาแล้ว น้องแมวเฝ้ารออยู่ตรงนี้ ใครเอ่ย ใครเฝ้ารออยู่ลูก บุญชอบ บุญชอบเฝ้ารออยู่พัสดุมาแล้ว น้องแมวเข้าจับจองเลย จับจองเลย ของหนูใช่ไหมลูกของหนูใช่ไหม <laughs> บุญชอบกับใครเนี่ยฮะ อืม <laughs> สมบูรณ์ สมบูรณ์กับบุญชอบ บุญกับบุญชอบเฝ้ารอเลยเดี๋ยวปูแกะดูนะเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรครับเดี๋ยวแกะดูนะคะ นะคะ ครับเปิดกล่องออกมาแล้วครับ เป็นอาหารน้องเหมียว เป็นอาหารน้องเหมียวสองกล่องเลยสองกล่องเลยเนาะ แล้วก็มี มีอาหารเส้นวุ้นเส้น <laughs> อาหารปลาเส้นด้วยปลาเส้นเถอะน้องเหมียวด้วย สองถุงด้วยกันเนาะ สองถุงด้วยกัน กับน้องเหมียวเหมียว เป็นอาหารเหมียวเหมียว เป็นอาหารเหมียวเหมียวสำหรับน้องเหมียวเหมียว ส่งมาจากคุณโยมกชพร จิระชัยธร คุณโยมกชพรจิระชัยธร กรุงเทพเนาะส่งมาถึงน้องน้องเหมียว พุทธสถานวัดปงชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง จำนวนสองกล่องด้วยกันขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ คุณโยมกชพรพร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง สาธุสาธุสาธุ น้องน้องเหมียวมาเฝ้ารอรับรอกันแล้วลูก เดี๋ยวปูแกะให้กินลูกมานะมาเร็วเนาะ แกะให้กินอาหารกระป๋อง อาหารเหมียวเหมียว อาหารเหมียวเหมียวกับ กับปลา ปลาเส้นเนาะเดี๋ยวให้น้องเหมียวกินอาหารกระป๋องกันนะลูกนะกินสองรสเลยเนาะสองรส ไปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่าให้น้องเหมียวเหมียวกินกันแล้วเหมียวเหมียวกินอาหารเหมียวเหมียว น้องเหมียวเหมียวกินอาหารเหมียวเหมียวแล้วกินกันใหญ่เลยจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับใครนอนอยู่ไม่ได้กินละ ใครหลับอยู่ไม่ได้มากินเนาะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถึงเวลาก็ค่อยกินเนาะ ตอนนี้เวลานอน เด็กห่วงนอนเยอะ <laughs> ครับ ครับขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญสาธุสาธุ อายุวัณโณสุขังพะลัง